สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ เมย์นะคะ แล้วก็น้องพีเนาะ
ใช่ครับผม
กับวันวรินทร์ Market Place ที่ ห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมานำเสนอบ้านเป็นบ้านสวนใช่ไหมคะน้องพี
เป็นบ้านสวนครับ
ใช่ไหม
อยู่บ้านหัวเรือครับผม
อือหือเป็นบ้านสวนที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ
ใช่ครับ สวย
น่าอยู่มากๆใช่ไหมอ่ะวันนี้น้องพีนำเสนออะไรบ้างคะ
มากๆเลยนะครับ ก็จะมีบ้าน
ที่น่าสนใจ
บ้านสวนนะครับ ที่วันนี้จะเอามานำเสนอให้กับทุกๆคนได้ดูกันตอนนี้อยู่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้มีคนเข้าดูแล้วนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสองคนนะครับ ตอนนี้
สองหมื่นสองแสนสองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับผม บ้านที่เราจะเอามานำเสนอตอนนี้ก็คือบ้านหลังนี้เลยครับ เป็นบ้านสวนที่อยู่บนทำเลที่ อ่ากลางทุ่งนานะครับ บนเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานหกสิบสองตารางวานะครับ
สภาพแวดล้อมไปด้วยแมกไม้
ใช่ครับก็มัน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 ก็จะตั้งอยู่บนแบบว่าบนธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติใช่ไหมคะ
ด้านด้านข้างก็เป็นที่นา
อือหือ
ฝั่งฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ้านบ้านคนครับ
อืม
แต่มันก็ยังติดคอนกรีตอยู่นะครับ หลังนี้เนาะ
อันนี้พื้นที่เขาเท่าไหร่คะ
พื้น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 ที่นี่คือเกือบเกือบไร่เอ้ยเกือบสองไร่เลยครับหนึ่งไร่สามงานหกหกสิบสองตารางวา ก็เป็นถือว่าเป็นบ้านที่มีเนื้อที่เยอะเลยที
สำหรับใครที่มองหาบ้านที่แบบติดไปด้วยธรรมชาติช
ใช่ครับใครที่
ชอบ ดื่มด่ำกับธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
ก็แนะนำบ้านสวนหลังนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ตรงส่วนนี้เขา
อืม
เอ่อติดกับการช้อปปิ้งหรือทำเลอะไรดีๆบ้างคะ
อ๋อ ถ้าเป็นติดกับห้างนี่ผมมองว่ามันยังไกลอยู่
อือฮึ
เพราะว่าขึ้นขึ้นชื่อว่าบ้านบ้านสวนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่นอกเมืองแหละครับ
ก็ชอบการความเป็นส่วนตัว
ใช่ครับหนึ่ง
สภาพแวดล้อมด้วยธรรมชาติเนาะ
หนึ่งหนึ่งคือมันมันมันมีความเป็นส่วนตัวที่ที่เอ่อเป็นส่วนตัวจริงๆนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถามว่ามันก็ห่างจากตัวเมืองอยู่แต่แต่ว่าพูดพูดถึงว่าเอ่อเราก็จะได้ความเป็นธรรมชาตินะครับ
อืม
ใช่
แล้วด้านในล่ะคะกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะน้องพีตัวนี้
ตัวนี้ ด้านในเนี่ยถ้าเป็นตัวตัวบ้านเนี่ยนะครับ จะเป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ
อืม ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะคะนี่น่าจะเป็นห้อง
ใช่ครับ เป็นห้องโถงใช่ครับเป็นห้องนั่งนั่งเล่น
นั่งเล่นห้องโถงเนาะ มีความ
ก็จะตามตามตามภาพเลยครับ เป็นภาพถ่ายจากสถานที่จริง
มีความกว้างโล่งนะคะน่าอยู่เนาะอากาศถ่ายเทสะดวกดีนะคะ
ครับผม ใช่ครับเป็นบ้านสวนที่สวยอ่ะ
อื ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่นะคะในการรับประทานอาหารเนาะก็จัดไว้แบบลงตัวอยู่แล้วคือพร้อมเข้าอยู่เลยใช่ไหมคะน้องพี
ใช่ครับ ใช่ครับ พร้อมเข้าอยู่เลยครับด้านด้านด้านหลังที่ถัดไปจากโต๊ะกินข้าวนี่ก็จะเป็นห้องครัว
อือฮึ อือฮึ
ใช่ครับ
ถือว่าตกแต่งได้น่าอยู่อยู่นะคะ
ใช่ครับนี่ครับห้องครัวคือกว้าง
อืมทุกอย่างมีครบหมดแล้ว
มีครบหมดเลยครับมีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานทุกอย่างก็คือพร้อมเลยครับ
ใช่ไหมพร้อมอยู่เลยเนาะ นี่คือหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าเลยใช่ไหมคะ
สามารถเข้าอยู่ได้เลยครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังที่แกเอ่อที่ทางเจ้าของบ้านนะครับต่อเติมออกมา
อือฮึ
ทางฝั่งของด้านหลังบ้าน
มีการ ใช้ผนังกันความร้อนด้านบนอย่างดีนะคะตรงนี้เนาะเราไม่ต้องไปต่อเติมอะไรอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ คือบ้านเนี่ยผมเข้าเข้าไปก็มีความรู้รู้สึกว่ามันมันเย็นดีนะ
อืม
ครับมัน
เพราะด้านบนเขาจะมีฉนวนกันความร้อนให้เรียบร้อย
ใช่ครับบ้านเนี่ยมันมีความรู้สึกเย็นตั้งแต่ที่ผมอะ เอ่อเห็นหน้าบ้านละ
อืม
ครับมีความแบบร่มรื่น
ร่มรื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีความร่มรื่นบรรยากาศดี
บรรยากาศแบบ ชิลๆอย่างนี้ใช่ไหมคะน้องพี
ครับผมเวลาตอน ตอนเย็นมาก็
ตอนเย็นนี้บรรยากาศยิ่งได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับซื้อน้ำแข็งมาโซดามาก็พร้อมเลย
แล้วก็ดริงก์ใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> ชิลมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
เนาะ
ขอดูรูปถัดไปหน่อยครับ
แล้วพื้นที่ด้านข้างนี้สามารถทำอะไรได้อีกคะน้องพี
ครับ พื้นที่ด้านข้างเนี่ยคือจากภาพที่พี่เมย์เห็นเนี่ยครับ
อือฮึ
ตรงเนี้ยจะเป็นสระ
โห
สระเลี้ยงปลา
อืมเลี้ยงปลาได้ด้วยเนาะ
ครับ ซึ่งทางทางเจ้าของบ้านเนี่ยแกก็จะ เอ่อ ทำสระนี้ไว้เพื่อว่า แกแบบอยากจะอยู่แบบพอเพียงอะครับ
อือฮึ
อืม ก็คือพอตกเย็นมาแกก็มา เอ่อให้อาหารอะไรเงี้ย
ในส่วนตรงนี้เนาะมันมีพื้นที่แบบกว้างมากๆสามารถที่จะปลูกพืชไร่พืชสวนต้นไม้นะคะเข้าไปได้อีกเนาะ
กว้างมากครับ ปลูก ใช่ปลูกทำทำสวนทำปลูก ปลูกหอมปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยปลูกผักกินอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เลยครับ
อืม ค่ะ ทำการเกษตรได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นแบบว่าเนื้อที่เยอะมากจริงๆใช่ครับ
เนาะมีพื้นที่แบบ เหลือเฟือในการที่จะทำการเกษตรตรงนี้ได้นะคะ
ครับ
เนาะ
ก็แบบใครที่ที่ชอบแบบว่าบ้านที่เป็นเนื้อที่เยอะๆแบบนี้ก็
อืม
แนะนำครับ อันนี้เป็นเนื้อที่ที่อยู่ติดกับบ้านเลยครับผมก็คือต้องบอกว่า เนื้อที่เหลือเยอะมาก
ตรงส่วนด้านหน้าพี่มองเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นสไตล์รีสอร์ทด้วยไหมคะน้องพี
ครับ ก็
ด้านหน้าบ้าน
ก็ดูจะจะจะบอกว่าเป็นแบบนั้นก็ได้ครับอืม
มองมองดูมีความแบบลุคของสไตล์รีสอร์ทออกมาด้วยนะคะบ้านหลังนี้เนาะเป็นบ้านสวนที่มีการเอ่อ
อืมอืมอืมครับ
เพิ่มเติมแล้วก็ตกแต่งออกมาในลักษณะที่ลงตัวนะคะท่ามกลางบรรยากาศที่ดีมากๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ตัวตัวตัวนี้เป็น เป็นภาพภาพภาพถ่ายจากด้านหลังหลังบ้านนะครับ
อันนี้คือส่วนด้านหลังใช่ไหมคะ
อืมบ่อไอตัวตัวบ่อเล็กๆตรงนั้นคือเมื่อก่อนเนี่ยแกเลี้ยงกบ
อือฮึโอ้ทำการเกษตรทุกรูปแบบเลย
ใช่ครับใช่ครับเมื่อเมื่อก่อนแกเลี้ยงเลี้ยงกบแต่ว่าตอนนี้คือ
ใช่ไหมคะ อืม
ไม่มีเวลาเลี้ยงแล้วก็เลยว่าปล่อยทิ้งไว้ก่อน
อืมสามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะคะเนี่ย
ครับ ก็ได้เลยครับเนี่ย
เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงส่วนนี้คือพี่เขายังไม่ได้ยังคงสภาพไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับผมยังยังยังคงสภาพไว้อยู่
อืม
คือคือถ้าถ้าแกไม่ได้คิดคิดว่าแกจะขายอ่ะแกก็จะทำทำต่อนั่นแหละครับ
ค่ะ อืม
แต่บังเอิญว่าแกอยากจะไปอยู่อ่ากับครอบครัวที่อื่นแล้ว
อันนี้คือสาเหตุที่เขาขายบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม คือปัจจุบันนี้ก็ก็คือพี่เขาก็คืออยู่คนเดียวนะครับ
อื
อืมก็เลยอยากจะขายออกไปอะไรอย่างเงี้ยกำลังตามหาเจ้าของบ้านคนใหม่อยู่ละหลังนี้มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมาก
ม ใช่ไหมคะ
ครับผม
น่าอยู่มากค่ะ
อืม
เนาะ
ตอนนี้มีคนเข้ามาดูเยอะเลยนะครับ
มีแฟนคลับน้องพี่เข้ามาดูไหมคะวันนี้
ก็สวัสดีพี่เปิ้ลนะครับผมสวัสดีพี่เจ้าโอนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เมเปิล
ครับคุณณเดชน์นะครับ
ณเดชน์หนุ่มฮอตสุดหล่อของWanwarinทนะคะ
ครับผม
ด้านหน้าดูสวยมากเลยนะคะมีแบบปลูกต้นไม้สองคือปลูกต้นไม้ทั้งสองฝั่งด้านหน้า
ใช่ครับ
เนาะ
คืออ่าพี่เจ้าของบ้านนี่แกก็จะเป็นคนแบบว่าโรแมนติกหน่อยนึง
อือหือ
ครับเพราะว่าดูจากสไตล์การเอาไฟมาติด
ใช่
ตรงด้านหน้าแล้วก็
ต้องเป็นคนที่ชอบแต่งบ้าน
ครับแล้วก็การทำตัวหนังสือที่เป็นบ้านเลขที่เนี่ยแกจะเป็นคนมีอารมณ์ศิลป์หน่อย
อืมอาร์ตอาร์ตนิดนึงใช่ไหม
ครับ ใช่ เพราะว่าแค่เห็นประตูหน้าหน้าบ้านนี่มันก็เหมือนกับว่ามันก็สวยแล้วอะครับ
ด้านหน้าตกแต่งด้วยคอนกรีตดูเป็น
ใช่ครับ
อาลุค
ก็จะจะถ้าถ้าจะมองว่าให้เป็นคล้ายๆรีสอร์ทที่พี่เมย์บอกก็เป็นไปได้
พี่พี่มองตัวนี้คือพี่พี่ได้แบบมีสไตล์แบบนั้นออกมา
อ๋อครับ
ก็คงจะผสมผสานเนาะลงตัวบ้านสวน
ใช่ครับ
ค่ะขอดูด้านในพื้นที่อีกหน่อยค่ะน้องนัทค่ะมีส่วนห้องน้ำให้ดูไหมคะน้องนัท
นี่ครับ
อือหือ
ครับ
ห้องตรงนี้ดูมีความนี่ถ้าเราจะตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะในส่วนแบบบางบางท่านเนาะแบบจะตกแต่งเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะใส่ตรงที่กั้นเข้าไประหว่าง
ก็ได้ครับ ใช่ อืมใช่ครับ
ห้องโถงที่ไม่เป็นห้องรับแขกนะคะระหว่างห้องโถงห้องรับแขกกับโต๊ะทานข้าวอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะ
ครับ ใช่ให้มันดูมีสัดส่วนเนาะครับ
ใช่ให้มันเป็นสัดส่วนแล้วก็สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของเราได้เลยเนาะเพราะว่าตรงพื้นที่โถงตรงนั้นนะมันจะมีพื้นที่แบบกว้างแล้วก็โล่งนะคะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
สามารถเพิ่มเติมฟังก์ชันเข้าไปได้อีกเยอะเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ตรงส่วนนี้จะเป็นห้องนอนใช่ไหมคะเนาะก็พร้อมอยู่ได้เลยมี
ครับผม ห้องนอนครับอืม สังเกตสีสีกำกำแพงสิครับเห็นไหมแกมีความเป็นศิลป์อยู่นะ
อืม มีความเป็น สไตล์มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
มีเตียงนอนหกฟุตไหมคะ
หกฟุตครับ
สามารถลงได้ถึงหกฟุตเลยเนาะ ตอนนี้ผ้าม่านอะไรมีให้ครบทุกอย่าง
ใช่ครับ ครับแอร์แอร์มี
นะคะ แถมแอร์ด้วยไหมคะน้องพี
ใช่ครับ มีแถมแอร์ตั้งสามเครื่องเลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับ
พัดพัดลมนี้ด้านข้างนี่ก็แถมด้วยไหมคะ
เครื่องทำน้ำอุ่น พัดลมนี่แกแกคงจะเอาไปด้วยด้วยนะครับ
ให้แอร์ใช่ไหมแต่ที่เขาให้แอร์แต่ไม่เอาพัดลมไม่ให้พัดลมเนาะอ๋อโอเค
ใช่ ไม่ไม่ครับไม่ครับ แกจะเอาแฟนแกไปด้วยครับ
ห้องตกแต่งออกมาในสไตล์
<laughs>
loft ไหมเนี่ย
คล้ายๆเป็นสไตล์ loft ครับ
ใช่ไหม อืม
อืมก็ก็ก็คือแกจะอยู่คนเดียวเนาะแล้วห้องห้องอื่นก็เลยเลยกลายเป็นห้อง
อืม เป็นห้องว่างใช่ไหมคะ
ห้องว่างไปแล้วก็มีห้องไว้เก็บเสื้อผ้าด้วย
อืม
ครับผม
ห้องกว้าง
ก็ใครใครที่แบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยก็เหมาะเลยก็จะสามารถอยู่ได้
ค่ะ
นอกจากจะพื้นที่เยอะแล้วห้องนอนก็เยอะด้วย
อืม
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีก็ก็คือไม่เปลี่ยวด้วยนะครับ
อืม
ใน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 การเดินเดินเดินทางนี่ก็ถ้าเราเริ่มต้นจากถนนชยางกูรนะครับมุ่งหน้าไปทางอำนาจเจริญเนาะ
อืม
แล้วก็ขับตรงไปนะครับก็ขับตรงไปจะเลยศูนย์เบนซ์ไปนะครับ
ค่ะ
พอเลยศูนย์เบนซ์ไปก็ให้เตรียมยูเทิร์นเลยนะครับ
ค่ะ
ยูยูเทิร์นปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยมันจะเขียนว่าบ้านหนองเม็กนะครับพอเราขับตรงมาเรื่อยๆเราก็จะพบกับซอยที่เขียนว่าบ้านหนองเม็กหนึ่ง
หมายถึงไปทางบ้านพี่เมย์เลยใช่ไหม
ใช่ครับก็พอเลี้ยวเข้าไปบ้านหนองหนองเม็กหนึ่งปุ๊บก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับขับตรงตามทางมาเรื่อยๆจะเจอวัดแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับพอเลี้ยวซ้ายมาก็มันก็จะเป็นทางคอนกรีตที่ผ่านที่ที่นาครับผมอ่าพอพอผ่านที่นามามาปุ๊บก็จะเจอกับบ้านหลังหนึ่งหลังใหญ่ๆอยู่ขวามือให้เราเลี้ยวขวาเราก็จะเจอกับบ้านอยู่ขวามือครับ
อืม ค่ะ หรือถ้าใครนะคะจะเข้าไปดูบ้านหรือชมบ้านตัวนี้เนาะถ้าเข้าไปไม่ถูกนะคะ
ใช่ครับ
ก็ติดต่อมาที่น้องพีได้นะคะน้องพีพร้อมที่จะให้ข้อมูลตลอดเวลาเนาะนะคะ
ได้ครับ ครับผม ก็ช่วงนี้ก็เจ้าของบ้านเพลินจะไปต่างจังหวัดนะครับ
อืม
ถ้าใครจะขอดูช่วงนี้ก็นัดล่วงหน้าสักนิดหนึ่งเราจะได้เตรียมเตรียมตัวได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใครที่กำลังสงสัยว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่
อืม
ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองจุดหก ล้าน
ด้านหน้ามีที่จอดรถให้ด้วย
ครับ
สามารถจอดได้กี่คันคะน้องพีในส่วนนี้
ก็ต้องบอกว่าสามารถจอดได้เท่าที่ญาติพี่น้องของคุณจะมีเลยแล้วกันนะผมขอใช้คำนี้เลยแล้วกันนะ
เพราะพื้นที่เขาเพราะพื้นที่เขากว้างมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ผมผมขอใช้คำนี้เลยแล้วกัน
แต่เขาก็มีการทำเป็นโรงจอดที่จอดรถออกมาด้านข้างด้วย ต่อเติมออกมา
ก็จะมีโรงโรงจอดรถส่วนส่วนตัวนะก็คือจอดถ้าถ้าเกิดแบบจอด
อืม พื้นที่
จอดต่อต่อท้ายกันก็ประมาณสามสี่คัน
อืม
แต่ถ้าคุณมีญาติพี่น้องเยอะเท่าไหร่ผมรับประกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ จอดได้หมดเลยใช่ไหม
รองรับได้แน่นอนใช่ครับ
พื้นที่กว้างมากใช่ไหมคะ
กว้างขวางมากเลยทีเดียว
น่าสนใจมากเลยค่ะน้องพี
ใช่ครับ
เนาะบ้านสวนหลังนี้นะคะ
ครับผมก็บ้านก็เพิ่งสร้างได้ไม่นานนะครับอายุบ้านก็ประมาณสามสิบปีเอง
อืม
ครับแต่แต่ว่าน่าเสียดายที่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องขายออก
ค่ะ
ครับผม
พี่ชอบพื้นที่สวนนี้มากเลยค่ะน้องพี
ครับ เนี่ยถ้าถ้าสมมุติว่าพี่มีเลี้ยงเลี้ยงสัตว์นะครับ
ใช่
เลี้ยงหมาอะไรอย่างนี้ก็ดีดีเลยนะครับเนี่ย
ปลูกต้นไม้ค่ะ
ครับ
เนาะ
ปลูกสวนปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปลูกสวนปลูกผักใช่ค่ะ สามารถอยู่แบบพอเพียง
อืม
แล้วก็ได้ธรรมชาติ ใช่ไหมคะ ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมด้วย
ครับ เรามีเพื่อนบ้านที่เป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่มาก
อืม
ครับอันนี้คือบ้านสองสองชั้นคือจะติดกับหลังหลังที่ของเราเลย
แต่ของเราชั้นเดียวแต่พื้นที่เรากว้างมากค่ะ
กว้างกว้างมากครับกว้างมากกว้างมาก
ใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ก็ไม่ไม่เปลี่ยวครับการเดินทางก็เดินทางง่ายดีครับ
อืม มีความเป็นส่วนตัวแต่ว่าไม่ไม่เปลี่ยวไม่
อืม ใช่ครับ
ไม่ไม่น่ากลัวเนาะมีเพื่อนบ้านที่อบอุ่นอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เนาะ ถึงจะเป็นพื้นที่กว้างนะคะอยู่ท่ามกลาง
อืม
ธรรมชาติแต่ก็ยังมีเพื่อนบ้านแวะเวียนอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เนาะ
สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับใครที่เข้ามาชมไลฟ์ของเรานะครับใคร
สวัสดีนะคะผู้ชมนะคะเจ็ดสิบห้าท่านเนาะตอนนี้ที่กำลังดูอยู่นะคะ
เจ็ด ครับก็ผู้ชมเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกวันตามเงินที่เรามีนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะครับ
ตามความฮิตแล้วก็ฮอตของเราค่ะความฮิตฮอตของWanwarinทนะคะ
อ๋อตามความฮิต ของ อ๋อใช่เลยครับ
นะ ใจน้องพี แล้วก็แฟนคลับของน้องพีแล้วก็น้องนัทนะคะที่ตามเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผมครับผมใครที่เข้ามาดูก็ทักทายกันได้ครับ
ไม่ต้องเขินนะคะ สามารถทักทายน้องพีได้ ถึงแม้จะไลฟ์สดก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะคะ
อ่า
แต่ส่วนอื่นๆก็เป็นหลังไมค์แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ก็ย้ำย้ำกันอีกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็บ้านราคา สองจุดหก ล้าน
อืม
ครับบนเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานหกสิบสองตารางวาครับสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงแถมแอร์สามเครื่องพร้อมเครื่องทำน้ำน้ำอุ่น
แอร์สามเครื่อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็จอดรถได้หลายคันเลยทีเดียว
น่าสนใจมากค่ะ
ครับผม
เนาะ สำหรับใครที่มองหาบ้านในสไตล์แบบนี้ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ
ใช่ครับ
ความเป็นส่วนตัวแต่ไม่ไม่เปลี่ยวไม่อะไรนะคะ
ไม่เปลี่ยวใช่ครับ
ก็สามารถแวะไปดูบ้านได้นะคะเนาะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์อะไรเงี้ยก็สามารถรองรับญาติพี่พี่น้องได้เยอะ
อืม
ครับผมพอตกกลางคืนมาก็ลมพัดเย็นดีครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญคือหันหน้าไปทางทิศทิศเหนือเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้หน้าหน้าหนาวเนี่ยลมแรงครับลมแรงมากช่วงนี้
ค่ะ
ก็ทักทายกันเข้ามานะครับใครที่เข้ามาดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็พูดคุยกันได้เพราะว่าผมเริ่มจะหมดคำคำพูดแล้ว
<laughs>
คอมเมนต์หน่อยตอบคอมเมนต์หน่อย
ครับใครที่เข้ามาก็พิมพ์เข้ามาหน่อยนะครับผมจะได้อ่านนะครับ
ค่ะ พิมพ์เข้ามาหน่อยค่ะจะจะได้อ่านใช่ไหม
เออใช่ครับพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันหน่อย
พิมพ์ทักทายเข้ามาได้นะคะจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักทายเข้ามาได้ในในแชทนะคะน้องพีพร้อมที่จะให้คำตอบแล้วก็พูดคุยอยู่ตรงนี้นะคะกับทุกคนเนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับอี
นะคะ
พี นี้ก็เป็น อี พี ห้าสิบห้านะครับเป็น อี พี สุดท้ายของปีนี้นะครับพอขึ้นปีหน้าเราก็จะไปเจอกันนอกสถานที่
ค่ะ เราจะมีอะไรพิเศษนะคะสำหรับ
อืมมีแน่นอนครับ
อืม
อืม
ปีหน้านะคะตอนนี้ขออุบไว้ก่อนแต่บอกว่าจะมีความพิเศษแล้วก็มีอะไรดีๆนะคะมานำเสนออีกมากมายนะคะแล้วก็
ใช่ ใช่เลยครับ
ในรูปแบบใหม่
ในรูปแบบใหม่
ที่ใช้ไหลกว่าเดิมนะคะ
ครับผม
เนาะโอเค
พี่อยู่พี่อยู่คอมเมนต์พี่อยู่เลยคอมเมนต์พี่อยู่เลย
ตอนนี้รู้สึกว่าคอมเมนต์ผมจะไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ
คุณนัทถามว่าใช้น้ำระบบอะไรครับ
อ๋อตอนนี้คอมเมนต์เพิ่งขึ้นนะครับผมโอโอเคครับก็สวัสดีคุณณัฐเดชนะครับสวัสดีคุณอ่าพี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลบอกว่าสวยร่มรื่นมากเลยค่ะใช่ครับบ้านหลังนี้สวยแล้วก็ร่มรื่นมากจริงๆนะครับ
น่าอยู่มากค่ะ
คุณณเดชน์ถามว่าใช้น้ำระบบอะไรนะครับน้ำที่เราใช้เนี่ยเป็นระบบน้ำประปาครับเพราะว่าถึงถึงเราจะมองมองว่าเป็นบ้านบ้านสวนแต่มันเป็นบ้านสวนที่เหมือนอยู่ในเมืองอะครับอืมก็ยังใช้เป็นระบบน้ำประปาอยู่
อืม
จากถนนชยางกูลนะนะครับเข้ามาตรงบ้านเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบนาทีครับเพราะว่าความห่างของมันแค่ประมาณหนึ่งกิโล
ค่ะ
ครับทำไมผมถึงบอกว่าสิบไม่เกินสิบนาทีเพราะว่ามันไม่ใช่ทางตรงเลยครับมันจะเป็นทางที่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นทางที่ต้องผ่านผ่านหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะความเร็วในการใช้มันก็อาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วมาก
ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าได้ขับซึมซับธรรมชาติ
ครับผม
นะคะก่อนจะถึงตัวบ้านด้วยเนาะ
ครับอาจจะต้องมีมีการหลบขี้วัวหน่อยนึงนะครับเพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยก็จะมีคุณลุงเขาก็จูงวัวมา
อืม
กินหญ้านะครับ
ลุคคันทรีคันทรีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบบ้านสวนครับ
ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับหลังนี้เนาะในราคา
ครับผม สวัสดีพี่อยู่นะครับ
เบาๆนะคะ
ครับพี่อยู่บอกว่าดูร่มรื่นกว้างขวางดีจังครับราคาเท่าไหร่นะบ้านหลังนี้นะครับราคา สองจุดหก ล้านบาท สองจุดหก ล้านบาทสามารถต่อรองได้นะครับถ้าใครสนใจจริงๆเนาะเพราะว่าทางพี่เจ้าของบ้านนี่มันก็อยากจะขายออกแล้วแหละถ้าเป็นถ้าได้ราคาที่แกพอใจ
ค่ะ
แกก็อยากจะขายออกนะ
ค่ะ
ครับให้กับเจ้าของบ้านคนใหม่เขาได้มาพัฒนาต่อ
ค่ะ โอเคค่ะน้องพี
ครับ
มีอะไรจะอีกคอมเมนต์ขึ้นมาอีกไหมคะ
ครับ บอสบอสถามมาว่าห่างจาก ถนนชยางกูลเข้าไปประมาณกี่กิโลครับ ประมาณหนึ่งกิโลครับ ห่างจากถนนชยางกูลประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็ ถ้าเราวัดจากตัวเมืองนะครับ มาบ้านหลังนี้ก็ประมาณ
ค่ะ
ประมาณสิบกว่าโล แต่เป็นสิบกว่าโลที่เป็นถนนสี่เลนทั้งหมดเลย
ค่ะ
อืม
เข้าง่าย
ครับ
ไปง่ายสะดวกเนาะ
ใช่ครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ ประมาณสิบกว่านาทีในการเดินทางครับ
ก็เดินทางสะดวกนะคะ
ใช่ครับ ก็รถจะไม่ค่อยติดนะครับ
ค่ะ
อืม ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามา ชมไลฟ์แล้วก็คอมเมนต์กันนะครับผม สามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะคุ้นก็อาจจะ แปลกหน้าแปลกตาเราสองสองคนนะครับ เพราะว่าปกติก็จะมีเป็นบอสนะครับไม่ไม่บอสก็
ค่ะ
พี่เหมียวแล้วก็พี่นัทนะครับมาไลฟ์เนาะแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อคือพวกพวกเราเนี่ยจะอยู่ในเบื้องหลังของการไลฟ์เนี่ย ก็เลยเอ่ออยากจะออกมาสู่สายตาประชาชนบ้าง
สู่สังคม
ใช่ครับ ให้คนอื่นเขาได้รู้ว่าเนี่ยเรานะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง อะไรอย่างเงี้ย
แต่ค่ะน้องพี
แต่อะไรครับ
แต่นี่คือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็หลังจากนี้ปีใหม่ทุกคนจะได้เห็นหน้าเราสองคน
ครับ มากขึ้นใช่ไหมครับโอเค
มากขึ้นค่ะ
ก็ก็ก็เลยอยากจะมาทำความรู้จักกับทุกคนก่อน
ใช่ไหม
ครับ จะได้ไม่จะได้คุ้นคุ้นเคยกันนะครับ
คุ้นเคยกันเนาะค่ะ
มีคอมเมนต์ถามเข้ามาครับว่า ถนนสามารถทะลุไปหัวเรือหรือเปล่าครับ ถนนในซอยไม่สามารถทะลุไปบ้านหัวเรือนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เลี้ยวเข้ามาในบ้านหนองเม็กเนี่ย ถ้าเราตรงไปเลยมันจะไปถึงบ้านหัวเรือ
ค่ะ
ครับ มันจะไปชนกับตลาดป่าตรงบ้านหัวเรือครับ แต่ว่าซอยซอยที่เลี้ยวเข้ามาในบ้านเนี่ย มันจะไปทะลุออกไปทาง ไปทาง ไปทางถนนอุบลตการ
อืม
ครับ ไปฝั่งทางนู้นครับ ฝั่งทาง เลยบ้านประดกไปนู่น
แถวตลาดปลาดุกไหมคะ
ไกลกว่านั้นอีกครับผม
ไกลไปกว่านั้นอีกใช่ไหม
ใช่ครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามามาดูนะครับผม ตอนนี้ก็ผู้คนก็
ผู้คนก็
ยังหลั่งไหลเข้ามาครับ
ยังหลั่งไหลเข้ามาใช่ไหมคะ
เจ็ดสิบสี่คน
ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ
<coughs> ครับ คนคนดูเยอะเอาซะเขินเลยนะครับ
น้องพีเขินเป็นด้วยเหรอคะ
ครับผมเขินเขินอยู่ครับปกตินี่ผม ร้องร้องเพลงไม่ไม่ไม่มีคนมาดูผมเลยนะครับปกติ
<laughs> หรือจะหล่อหรือจะหล่อกระชากใจเวลาไลฟ์สด
แต่ว่า ครับแต่ว่าพอมาพูดนี่ไม่คนดูเจ็ดสิบสี่คนนะครับ
ใช่ไหม อืม โอเคค่ะ เจอกันไลฟ์หน้า ไหมคะน้องพีวันนี้หรือยังลุ้นแฟนคลับเข้ามาอีกอยู่เหรอคะ
ตอนนี้เอ่อ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรออีกสักสักแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ รออีกสักแป๊บแป๊บหนึ่งก็ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทวน ทวนซับอีกอีกรอบหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่าบ้านที่มานำเสนอในวันนี้นะครับเป็นบ้านสวนนะครับอยู่ที่บ้านหนองเม็กนะครับบ้านบ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งหมู่หกตำบลหัวเรือนะครับ อ่าเนื้อที่หนึ่ง ไร่สามงานหกสิบสองตารางวานะครับผม ก็ถือว่าเป็นบ้านสวนที่เนื้อที่เยอะ ใครที่ชอบบ้านเนื้อที่เยอะก็แนะนำนะครับ ราคาอยู่ที่ สองจุดหก ล้าน นะครับสามารถต่อรองได้
สามารถต่อรองราคาได้นะคะ
ใช่ครับผมสามารถต่อรองราคาได้นะครับ ก็ตัวนี้ บ้านในตัวบ้านเนี่ยครับก็จะแถมแอร์สามเครื่องนะครับแล้วก็พร้อมกับเครื่องทำน้ำน้ำอุ่น
ค่ะ ค่ะ
อ่าบ้านนี่ก็จะเป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัว แล้วก็ จอดรถได้หลายคันนะครับหันหน้าทางทิศเหนือ
พร้อมเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน
ซึ่ง ก็เฟอร์เนี่ยก็ ทางพี่พี่แกก็จะขอ
อืม
ขอเอาไว้แต่ว่าก็คือจะแถมเป็นแอร์แทนนะครับ
ค่ะ
อืม
รายละเอียดส่วนอื่นก็สามารถคุยหรือ
ใช่ครับก็ใครที่สงสัยในในเรื่องของว่า ถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับก็สำหรับคนที่เป็นอาชีพที่มีเงินเดือนนะครับก็สามารถใช้
ค่ะ
เครดิตของตัวเองเนี่ยกู้ซื้อได้เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของคนที่ทำอาชีพอิสระเช่นการค้าขาย นะครับขายขายขายของหรือว่ามีหน้าร้านเนี่ย ก็
ขายออนไลน์ได้ไหมคะน้องพี
จะ ได้ครับทุกวันนี้ขายออนไลน์ก็สามารถกู้ซื้อบ้านได้ นะครับก็ใครที่ อยากได้ได้บ้านแล้วเราไม่ได้มีความรู้ว่าเราอยากจะซื้อบ้านบ้านยังไง
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ
ค่ะ
ทางเราก็จะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับผม ถ้าซื้อบ้านกับเราเนี่ย เราจะดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรี
ค่ะ
ครับผม
พร้อมช่วยเหลือเต็มที่เนาะ
อืมครับ แม่มีมีคอมเมนต์มาบอกว่าหยิบกีตาร์มาร้องเพลงเลยค่ะ แม่ อยากฟังเสียงส่งท้าย ต้อนรับปีใหม่แม่ ผมไม่ได้เตรียมเสียงมาร้องเพลงนะครับ วันนี้ผมเตรียมเสียงมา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 พูดอย่างเดียวเลย
ใช่ไหม
ครับ ตอนนี้ก็เอ่อกำลังจะเที่ยงนะครับผม ใครที่กำลังจะไปทานข้าวสามารถชวนผมได้นะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะไปกินไหนเหมือนกันตอนนี้
สำหรับใครนะคะที่กำลังเดินทางอยู่เนาะในช่วงปีใหม่นะคะก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยขับขี่นะคะด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะคะเดินทางปลอดภัยถึงคนรักนะคะที่รออยู่ที่บ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกคนเนาะ
ใช่ครับอืม ครับ อืม ใช่ครับเพราะว่า
อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงปีใหม่เนาะอย่าดื่มหนักนะคะ
อืม
ดื่มแล้วไม่ขับนะคะ <laughs> น้องพี
ครับ ดื่มดื่มแล้วต้องนอนบนรถเหมือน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 ผมนะครับ ห้ามกลับเด็ดขาดนะครับ
นอนบนรถเหรอคะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่เนาะครับก็ได้ยินข่าวมาว่าคนที่อยู่ต่างแดนนะครับก็จะเริ่มเดินทางกลับบ้านตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ดูแลตัวเองนะคะเนาะ ขอให้มีอวยพรหน่อยค่ะน้องพี
อ๋อก็
อวยพรให้แฟนคลับหน่อยค่ะปีใหม่
ก็ สำหรับปีใหม่นี้นะครับ
อืม
สำหรับคนที่ติดตาม Wanwarinทร์นะครับก็ ขอให้ ร่ำรวยในปีใหม่นี้นะครับ วันนี้เห็นว่าหวยออก
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ใครที่ดูไลน์นี้ใครที่แชร์ไลน์นี้นะครับ
ขอให้ถูกหวย
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไปเลย
ทำไมเพิ่งมาบอกว่าตอนตอนท้าย
ครับ แล้วก็ใครที่ซื้อตัวตัวไหน inbox มาบอกผมด้วยครับ ผมจะซื้อซื้อซื้อตามนะครับ
ซื้อทันซื้อทันไหมคะ
มีคนมีคนคอมเมนต์บอกบอกว่า อี พี ห้าสิบห้าเลขเลขสวยครับ
ใช่ไหม
ผมบอกเลยว่า งวดนี้ห้าห้าแน่นอน
ฮ่าฮ่าใช่ไหมน้องพี งั้นเราต้องรีบจบไลฟ์แล้วนะคะน้องพีค่ะ
ใช่ครับก็เป็นช่วงท้ายแล้วครับช่วงท้ายนี้ก็อยากจะฝากอีกสักนิดหนึ่งนะครับบ้านสวนอยู่บ้านหัวเรือนะครับผมเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานหกสิบสองตารางวานะครับสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หันหน้าไปทางทิศทิศเหนือ แล้วก็แถม แอร์สามเครื่องแล้วแล้วก็พร้อมกับเครื่องทำน้ำน้ำอุ่นนะครับ
ค่ะ
ใครที่สนใจบ้านสวนก็อย่าอย่าลืมนะครับราคา สองจุดหก ล้านบาท
สามารถต่อรองได้นะคะ
ครับผมสามารถต่อรองได้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะ ก็
มีคอมเมนต์ขึ้นไหมคะน้องพี
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ ก็จะมีบอกว่าห้าห้าน่าสนสนสนใจนะ
ค่ะเราต้องเราก็ต้องรีบจบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวจะไม่ทันเวลาลอตเตอรี่ออกค่ะน้องพีค่ะ เลขสวยค่ะฮ่าฮ่า
โอเคครับก็ สำหรับนะครับใครที่มาดูเรานะครับแต่ว่าอาจจะดูไม่ทันเนาะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ channel YouTube นะครับชื่อว่า WanwarinChannel นะครับ ก็สามารถลงไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเราก็จะเอาคลิปนี้นะครับลงไปไว้ในช่อง
ค่ะ
YouTube ทุกๆวันนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็สำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่อยากจะฝากซื้อ ต้องการที่ต้องการที่จะฝากขายนะครับหรือว่าต้องการที่จะซื้อบ้านและที่ดินนะครับก็ติดต่อมาที่วันวรินทร์ได้
ฝากขาย นะคะ
นะครับทุกๆคนเลยนะครับที่เป็นเซลล์ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
sales support หรือว่าเซลล์พาร์ทไทม์
ค่ะ
นะครับก็สามารถติดต่อฝากขายแล้วก็ต้องต้องการหาบ้านก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ
ค่ะเพราะว่าวันวรินทร์เราเป็นทีมที่มีคุณภาพทั้งนั้น
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็จะดูดูแลในเรื่องของอสังหา ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับรายนี้ก็เราก็ทุกคนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ